สวัสดีครับนี่คือรายการทีม update นะครับ ก็วันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วครับที่มีการสอบนะฮะ
สอบกลางภาคครับ
ก็สอบกลางภาคนะครับ
ตอนนี้กี่โมงครับ ตอนนี้กี่โมงแล้วครับ
ตอนนี้7:44ครับ เริ่มสอบ8:30นะฮะ
ตอนนี้ทุกคนเริ่มกำลังอ่านหนังสือครับทบทวนความรู้
เพราะว่าเขาไม่อ่านมานะฮะ
ครับผม แล้วเราคุณทีมได้คะแนนที่ผ่านมาได้คะแนนดีป่ะครับ
ก็ผ่านนะครับผ่านอยู่ครับ
เอาผ่านนะครับก็คือพอใจไหมครับ พอใจไหมครับ
ไม่พอใจครับ
ครับผม สวัสดีครับ จากรายการteammy update ครับ คะแนนเป็นไงบ้างครับ
ทุเรศ
เยี่ย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
กูไม่ตกก็โอเคแล้ว
คะแนน ขอบคุณครับพี่เต้คะแนนเป็นไงบ้างครับ
ลืม
พอใจไหมครับ พอใจไหมครับ
ลืมครับ
ขอบคุณครับ อันนี้เป็นบรรยากาศนะครับของ การอ่านหนังสือก่อนสอบนะฮะ กูดานะครับ ทุกคนด้วยความเครียดนะครับ ไม่สนใจกูเลยช่างแม่ง ทุกคนพอใจกับคะแนนนะครับเย้โอ้โหหนัก คะแนนเจ๋งไหมครับ พอใจไหมครับ
ไม่พอใจพอใจพอใจ
แต่เจนเท่าไหร่ครับ
คะแนนมันเยอะเกิน 16 16
คะแนน โอ้ยเขาท็อปจริงๆ
ไม่ตั้งหัวข้ออะไร